G T Auto Malaysia. กูบอกเลยว่าของแท้ครับ Wow. three point five four.
ปวดหัวเลยปกติแล้วเนี่ยคือคนไทยเนี่ยจะเร็วกว่ามาเลใช่ไหมแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วเว้ยมาเลเนี่ยมาเร็วกว่าคนไทยแล้ว ปีนี้นะครับ Pro Six เนี่ยมาเลก็คือ Toby Lee เนี่ยก็เรียกว่ามากระชากแชมป์จากคนไทยนะครับ
เนี่ยผมจับกล้องกับมือผมยังสั่นอยู่เลยเนี่ย
คือตอนแรกเนี่ยจริงวิ่งอยู่ เจ็ดเจ็ด ผมก็นึกว่าโอเคเขาน่าจะวิ่งประประมาณนี้แหละหรือจะไม่วิ่งด้วยซ้ำเพราะว่ายังไงก็ที่หนึ่งอยู่แล้ว ลงไปหวดปุ๊บผมบอกเอาว่า เจ็ดเจ็ด หรือ เจ็ดหก ก็แม่งก็ประทับใจนะ ออกมา เจ็ดห้า ครับ ซึ่งก็เป็นเอ่อเป็น best record นะครับในรุ่น Pro Six ของประเทศไทยตั้งแต่เคยมีมานะครับ บอกเลยครับว่า เจ็ดจุดห้า เนี่ยไม่ไม่นึกถึงใครแล้วครับ สาย ห้า ช่วยด้วย พี่ยาปีหน้าต้องมานะครับไปครับเดี๋ยวเราไปดูว่า Toby Lee เนี่ยมีการเตรียมตัวไงว่าปีนี้เขาถึงได้เร็วขนาดนี้กันครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเขานะครับ Congratulations Toby Lee.
Thank you, thank you.
How do you prepare about this year? It's more very fast.
We prepare for one year already, this car, to come back to uh, get the seven seconds.
Yes.
Yes, our uh, the whole team has worked uh, non-stop until the day the car shipped here.
What you develop?
No, nothing. We just uh, uh, refresh, rebuild the engine to new,
Oh, I see.
new rebuild engine. Everything same like last year. Uh, just uh, maybe uh, set up some suspension,
Ah.
and then uh, we try the car here. For last week we tried the car here.
Uh, how, uh, how about uh, sixty feet this year? It's more faster?
Six, uh, sixty, sixty feet is the same. It's still the same because car heavy.
Yeah.
I feel that the car is heavy,
Oh,
like so it's uh, still at one point three best.
yeah, yeah.
You cannot go any lower. Yeah.
โอเค คือโดยคร่าวๆเนี่ย Toby Lee ก็บอกว่าจริงๆ แล้วเนี่ยตัวรถเนี่ยไม่ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ มันยังเหมือนกับปีที่แล้วทุกอย่างนะครับ หกสิบ ฟุตยัง หนึ่งจุดสาม เท่าเดิม เนื่องจากว่าลดน้ำหนักมากนะครับ คือ หกสิบ ฟุต คือเขาบอกว่าดีที่สุดก็คือเขาได้เท่านี้ แต่ว่าเขามีการอ่า engine overhaul right?
Yes.
แล้วก็ทุก overhaul ทุกสิ่ง
Re
อย่าง
for new,
อ่าโอเค
re fresh.
ก็คือ rebuild ทุกอย่างใหม่หมดนะครับ เพื่อเน้นความสมบูรณ์นะครับ แล้วปีนี้เขาก็มีการปรับเซตช่วงล่างนิดหน่อยนะครับทำให้เวลาช่วงปลายอ่าได้ลดลงมานะครับอ่า at first เอ่อ eight eight point zero
Yes, eight point zero last year.
อ่าอ่าก็คือ แปดจุดศูนย์ ปีที่แล้ว and after that this year
This year, seven point five.
seven
Reduce weight. We try to reduce weight about, uh, fifty to sixty kilos.
อ๋อ โอเค
Yeah.
ก็คือปีนี้เนี่ยก็คือมีการลดน้ำหนักลดนะครับ ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ โล Most Thai drag fan is cheering you because you are come so far and you made the the uh, the good record in Thailand.
Yes.
Uh, how uh, what do you want to say to uh, Thai drag uh, Souped Up fan?
Yeah. Super friends.
Yeah.
Oh, thank you very much for your support. Yeah. Uh, we travel a long way to come just to try our cars. Yeah. Uh, we, we are here to not to compete with you all. We are here to compete with our own timing.
Yeah, so hopefully uh, we can do better and uh, our motorsport will improve in the future.
เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเขาก็มาไกลขนาดนี้เขาก็ขอขอบคุณนะครับแฟนๆชาวไทยทุกคนที่ได้สนับสนุนเขา แต่ว่าจริงๆเนี่ยเขามาเนี่ยเขาก็พูดเสมอนะว่าเขา competition with อ่า myself ก็คือเขาจะแข่งกับตัวเองก็คือเขาจะทำ record ให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆเขาไม่ได้มองว่าเป็นคู่แข่งเขามองว่ามันเป็นเป็นเป็นการอ่าเป็นเกมกีฬาที่มันสนุกสนานท้ายสุดก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนนะครับแต่จริงๆเราก็ตอนนี้เราก็สัมภาษณ์กันด่วนๆนะครับ เพราะว่าเขาจะกลับวันนี้เลยเซอร์ไพรส์มากนะครับอ่า if we come to visit you at Malaysia, are you uh, welcome?
No problem. Always welcome. Always welcome.
ก็ยินดีต้อนรับเสมอนะครับ ถ้าคนไทยจะไปเยือนนะครับ คือเราก็เป็นสื่อที่จัด Souped Up เนาะเราก็ยินดีที่เขามา ท้ายสุดนะครับ ฝากถึงนะครับ คุณพีรพงษ์เอี่ยมลำเนานะครับบอสแอมนะครับ ผมอยากไปมาเลเซียสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็จริงๆเนี่ยผมก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะแบบมีรถไทยไปวิ่งในมาเลเซียอ่า we hope the we have a uh, Thai drag car to visit you at Malaysia.
No problem.
โอเคเขาบอกว่าโอเคเลยมาเลยครับ At last, congratulations.
Thank you. Thank you so much.
ครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ
Thank you. Thank you.